สวัสดีค่ะ เตยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ ITD Academy ที่ที่ใครก็บอกว่ามาแล้วไม่อยากกลับไป
ตอนนี้เรามาถึง Academy แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมาค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงอาคารที่เราเรียนแล้วนะคะ ก็คืออยู่ข้างหลังเตยนั่นเอง อันนี้เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ทุกคนตอนนี้เตยอยู่ในห้องเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเรียนเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องที่เราได้เรียนก็จะมีทั้ง Construction Leader Cash Flow การคิดปริมาณวัสดุในการก่อสร้าง อาชีวอนามัยและความปลอดภัย สัญญาในงานก่อสร้าง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เทคนิคในการก่อสร้างอาคารสูง และยังมีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานสำหรับวิศวกรอีกด้วยค่ะ และนอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว เรายังได้เรียนนอกห้องเรียนกันอีกด้วยค่ะทุกคน นั่นก็คือการไป site visit นั่นเอง การไป site visit ทำให้เราได้มองเห็นภาพการทำงานจริง โดยแต่ละไซต์จะมีเทคนิคการก่อสร้าง การแก้ปัญหา และจุดเด่นที่แตกต่างกัน เตยและเพื่อนๆได้ไปเยี่ยมชมไซต์ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อุตสาหกรรมวิหารแดง เหมืองหิน งานอุโมงค์รถไฟ งานอาคารสูง และจากที่เตยได้ไป site visit โครงการ Terminal ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม ของ บี ยู Building หนึ่ง ซึ่งจะมีไฮไลท์เป็นหอนาฬิกาซึ่งอยู่ด้านหน้า และมีวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านหลัง ในส่วนของการก่อสร้างเราได้ใช้เทคนิค Slip Form ทำให้สามารถลดระยะเวลาในการก่อสร้างได้อีกด้วยค่ะ
โครงการนี้จุดเด่นคือมีท่าเทียบเรือความยาว ห้าจุดห้า กิโล มีอุโมงค์รับน้ำเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง เมตร ความยาวทางน้ำเข้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ทางน้ำออก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งสโคปงานของ ไอ ที ดี ทั้งหมดรวมกันงานเพิ่ม หกพัน ล้านบาทครับ
การได้มา Academy ทำให้เราได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ เพื่อนำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง และมีเป้าหมายในชีวิตการทำงาน ได้มีมิตรภาพและความทรงจำดีๆ ร่วมกับทุกคน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ตอบแทนคุณความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่ พอ แต่เขาทำให้ดีที่สุด